เรื่อง กุญชรวิมาน วิมานช้าง สมัยหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ เที่ยวไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เห็นวิมานช้างที่สวยงาม จึงเข้าไปถามเจ้าของวิมานว่า ดูก่อนนางเทพธิดา ผู้มีดวงตางดงาม คล้ายกลีบดอกปทุม ช้างพาหนะอันประเสริฐของเธอ ประดับประดาแล้วด้วยแก้วนานาประการ น่าพอใจมีพลัง คล่องแคล่วว่องไว ท่องเที่ยวไปในอากาศได้ กระพองมีสีคล้ายสีดอกปทุม ประดับด้วยพวงดอกปทุม และพวงดอกอุบลทิพย์ งามรุ่งเรือง ตามตัวโปรยปรายด้วยเกสรปทุม ประดับด้วยพวงดอกปทุมทองอย่างสง่างาม พญาช้างเยื้องย่างไปได้อย่างราบเรียบ ไม่สั่นสะเทือนตลอดทาง ที่เรียงรายด้วยดอกปทุมทองขนาดใหญ่ มีกลีบปทุมประดับประดาอยู่ เมื่อพญาช้างเยื้องย่างไป กระดิ่งทองก็ดังประสานเสียงน่ารื่นรม กังวานไพเราะจับใจ ฟังคล้ายกับเสียงดนตรีเครื่องห้า เธอทรงภูษาสะอาดสะอ้าน ประดับองค์อยู่บนคอช้าง มีผิวพรรณงามล้ำหมู่นางอัปสรจำนวนมาก นี้เป็นผลของทาน ศีล หรือการกราบไหว้ของเธอชนิดไหน อาตมาถามเธอแล้ว โปรดบอกผลกรรมนั้นด้วยเถิด เทพธิดานั้นดีใจที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลของกรรมตามที่พระเถระถามว่า ดิฉันได้เห็นพระเถระผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ ผู้ได้ฌาน ยินดีในฌาน สงบ ได้ถวายอาสนะที่ปูด้วยผ้า โปรยปรายดอกไม้ไว้ ยังมีดอกปทุมเหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่ง ดิฉันเลื่อมใสแล้ว จึงโปรยกลีบปทุมรอบๆอาสนะ ด้วยมือของตน ผลแห่งกุศลกรรมของดิฉันนั้นเป็นเช่นนี้ ดิฉันจึงเป็นที่สักการะ เคารพ นอบน้อมของมวลเทพ บุคคลผู้เลื่อมใส ถวายอาสนะแด่ผู้มีปกติประพฤติพรหมจรรย์ หลุดพ้นโดยชอบ สงบแล้ว พึงบันเทิงใจเช่นเดียวกับดิฉัน เพราะเหตุนั้นแหละ ท่านผู้มุ่งประโยชน์ตน หวังผลมากของบุญ ควรถวายอาสนะแด่ท่านผู้มีสรีระครั้งสุดท้าย